Pearrykid ที วี สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่มทำเองก็คือเบเบ้ที แมวนำโชค ทุกคนคืออันเนี้ยคือเราชอบเรียกผิดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมาให้ทุกคนดูรอบๆกล่องกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น secret แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวปกติเลยค่ะ ให้เราเลือกเนาะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น super secret นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะที่เป็น secret เนาะ นั้นเดี๋ยวเราจะมาเลือกตัวกันก่อนเลยนะคะ มา เราก็ อยากได้น้องน้องคนนี้แล้วก็ น้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้ น้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้ คือเดี๋ยวเราก็จะมาแจกกันเลย ถ้าเกิดทุกคนอยากได้ตัวไหนก็เม้นมาบอกด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะ แกะก็คือแกะตัวนี้เลยลืมให้ดู แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะ นี่นะคะทุกคนเราจะไม่ดูการ์ด คือขออภัยด้วยนะคะ คือเราแบบ ไม่ขอไม่วาดซองนะทุกคนทุกคลิปที่เราทำเองเราจะวาดซองนะคะ แต่อันนี้ขอโทษจริงๆนะเราเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะนะคะทุกคนเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ แกะก็คือตัวนี้เลย นี่นะคะ เราทำเป็นน้องคนนี้นะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ ก็ได้น้องตาพิเศษนั่นเองนะคะ เลื่อนได้ด้วย ประมาณนี้น่ารัก นี่นะคะทุกคนก็จะสโลว์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ น่ะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดกันนะคะ นี่นะคะทุกคน เราก็ได้เป็นน้องคนนี้นั่นเองนะคะ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแพรก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ ก็แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามน้องแพรด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับบ๊ายบาย